ฉันดูดม้าวันละหนึ่งส่วนสี่ตัว หลังจากนั้น ฉันก็สูบซา พอตกเย็นมา ฉันก็แดกน้ำท่อม <laughs> ชีวิตดูสุขสบายเนาะ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอ ได้เจอ แต่สิ่งที่ดี
ผมกำลังจะติดศูนย์ห้ามง ผมเริ่มจากการดองงานทีละหนึ่งงานสองงาน จนเป็นล้านล้านงานเลย ซึ่งถ้าผมไม่ทำผมจะต้องสอบตกชั้นเรียน โอ้โห ไม่ทันทำอะไรทีจะสอบอีกแล้ว ผมขอโทษฮะมง